ช่างเป็นรถที่ปั่นด้วยความมุ้งมิ้งแต่มีความมั่นคงอยู่ในความมุ้งมิ้งมากนะฮะ เกียร์ shifter เอส เอ สาม speed นะฮะ Brompton คันนี้เป็นหมวยนะครับ โอเค นี่ หมวย Brompton สีเขียวเข้มนะครับ วงล้อหน้าอลูมิเนียมยางไต้หวัน เฟรมสีเขียวเข้มเดิมนะฮะจุดพับเดิม รอยต่างๆเดิมนะฮะ จุดพับเข้า จานปั่นของเดิมหมดนะครับ ชุดเกียร์ โอเค ปั่นดีปกตินะครับขาตั้งเบาะไม่ขาด ของเดิมหมดนะฮะ แฮนด์ก็มุงมิงมุงมิงไป เทียบกับมือเราแล้วก็จับทิ้งก็เต็มเลยนะฮะ ผู้หญิงน่าจะปั่นดีนะครับปั่นสวยนะครับ โอเคใครสนใจติดต่อมาได้นะขายไม่แพงนะครับ ไลน์อะตอมดิงกี้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ เอ ที โอ เอ็ม ดี ไอ เอ็น เค วาย นะครับ โอเค เอาล่ะใช้ได้